สวัสดีครับ ผมนพเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ รถบรรทุกทั้ง 2 คันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรถบรรทุก 4 ล้อ NLR 130 รุ่นเกียร์ออโต้หรือว่า NLR รุ่น Smoother นะฮะ ตอนนี้สำหรับรถบรรทุก 4 ล้อ ที่เป็นเกียร์กึ่งออโต้หรือว่า Smoother ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวแล้วก็ได้รับความนิยมจากลูกค้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นรถที่ขับขี่แบบเกียร์กึ่งออโต้เลย สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการขับขี่แบบสบายๆไม่ต้องการเปลี่ยนคลัตช์เหยียบคลัตช์บ่อยๆนะครับ เพราะว่ารถบรรทุกถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ใช้งานหนักแล้วก็ขับขี่ในระยะทางไกลๆนะครับ รุ่นนี้เกียร์ออโต้ Smoother นะฮะทางโชว์รูมของเรานะครับมีการสต็อกรถไว้อย่างต่อเนื่องนะฮะตอนนี้ก็มีสต็อกเข้ามาเพิ่มอีก 2 คัน เพราะว่าทั้งยอดจองแล้วก็ในเรื่องของยอดการสั่งซื้อจะมีเข้ามาเรื่อยๆเลย นี่เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถแบบเดิมๆนะฮะเป็นหัวกับแชสซียังไม่มีการต่อเติม พวกอุปกรณ์พ่วงนะครับ อย่างเช่นตู้หรือว่าคอก ตรงนี้การต่อเติมต่างๆ ก็ยังทำได้ปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้หรือว่าเป็นคอกแล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลย รถสเปคเดิมๆก็มาหัวแชสซีแบบนี้ เนี่ย การบรรทุกต่างๆ ก็เหมือนรุ่นเกียร์ธรรมดาทุกอย่างเลย ความยาวก็คือประมาณ 3 เมตรนะฮะ เนี่ยการขับขี่ก็ง่ายๆเลย ออปชั่นต่างๆ ก็มีเหมือนรุ่นเกียร์ธรรมดาทุกอย่างเลย เนี่ยถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับ 1 ตำแหน่งนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกต่างๆ มีครบเรียบร้อยเลย ออปชั่นต่างๆ ก็เหมือนรุ่นเกียร์ธรรมดา ทุกอย่างเลยเนี่ยเพิ่มทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการขับขี่แบบสบายๆเนี่ยการใช้งานนะฮะของเราก็สามารถเลือกใช้งานทั้งแบบเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ได้เลยนี่มีฟังก์ชันที่หัวเกียร์ให้เลือกการใช้งานเลย แล้วแต่ลูกค้าต้องการใช้งาน ถ้าลูกค้าบรรทุกของนะครับ รู้สึกว่ารถเราจะวิ่งอืดวิ่งไม่ออกเราก็กดมาฟังก์ชันขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาได้เลยนี่ จะมีเครื่องหมาย M บวกลบตรงนี้นะครับ ขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาเป็นแบบ 6 สปีดนะครับ ใช้งานง่ายๆ สะดวกสะดวกเลย นี่ ก็ไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์ให้วุ่นวายนะฮะก็มี คันเร่งกับ เบรกนะครับ มี 2 ตำแหน่งเองนี่ไม่มีคลัตช์ละ ก็ลดการเมื่อยล้าขับขี่แบบสบายๆเลย เนี่ยมีไฟตัดหมอกให้พวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้เป็นพวงมาลัย power ออปชั่นลูกเล่นต่างๆ ก็มีครบเลยเนี่ยไฟภายในห้องโดยสารก็เป็นแบบ LED เลย มีช่องชาร์จสำหรับชาร์จ ช่อง USB มาให้ครบเรียบร้อยนี่ เรียกได้ว่าออปชั่นต่างๆ พวกนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้ารถปิกอัพเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่อยากขับแบบสบายๆ ทางเราสต็อกรถไว้เยอะนะครับ ลูกค้าที่สนใจรุ่นเกียร์ออโต้หรือว่า Smoother นะฮะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ การจัดไฟแนนซ์การต่อเติมตัวถังต่างๆ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย เรามีบริการครบวงจรเลย โอเค เดี๋ยว รถพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวจะส่งอู่นะครับ ต่อเติมตัวถัง เดี๋ยวผมมาอัปเดตการต่อเติมตัวถังได้แบบหลากหลายเลย เดี๋ยวผมมาถ่ายกันให้รับชมกันอีก ยังไงก็ขออนุญาตฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจรถบรรทุก NLR 130 ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้โทรหาเซลล์นบได้เลย 081-467-6289 นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ